สวัสดีจ้า มาพบกับสุขสบาย by ปอย in Korea นะจ๊ะ มื้อนี้สิบอกว่าฝนตกอีกแล้วจ้า ก็เลยคิดอีหยังแผลงๆ ก็เลยว่าเฮ็ดขนมจีนดีกว่า เฮ็ดขนมจีนแล้วก็เอาขึ้นมากินเทิงภูเขาหน้าบ้านนะจ๊ะ มันสิมีศาลาน้อย ศาลาน้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวปอยสิพาขึ้นไปเบิ่งว่ามันสิมีหม่องให้นั่งกินบ่จ้ะ เนี่ยของปอยเตรียมมาแล้ว ผักปอยก็ไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ ผักชีกับผักหอมป้อม อันนี้ก็น้ำ ข้างล่างน่ะเป็นขนมจีนใส่กล่องมา เส้นอิหยังก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ปอยสิพาขึ้นไปกิน มากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้จ้า ขึ้นไปเลย ปอยสิพาขึ้นไปเลยมื้อนี้ ไป เบิ่งบรรยากาศ ว้าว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  บรรยากาศฝนตกจ้า ฝนตก ฝนตกรินๆ นี่ล่ะ พ่อบ่ต้องกางฮ่ม ไป โอ้ย ขึ้นบันไดจ้ะ เมื่อยอยู่ ไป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 พี่น้อง ไปหาหม่องกินข้าว กินข้าวบ่าย ตอนนี้ก็บ่าย 3 แล้วจ้ะ นอนตื่นสวยอีกแล้ว ข้าวสวยก็บ่ได้กิน กินข้าวบ่ายเทื่อเดียวเลย เดี๋ยวมีคนบ่ ขึ้นไปเบิ่ง ไปไปไป โอ้ย มากินข้าวนอกบ้านนี่ก็เมื่อยเด้เนาะ ย่างไปทางใดล่ะ เบิ่งศาลาน้อยจ้ะ ศาลาน้อยสิให้เบิ่ง นู่น เห็นบ่ เห็นแต่หลังคานะจ๊ะ ศาลาละ สิขึ้นไปตรงนั้นล่ะ เนี่ยจ้ะ ศาลาน้อย ศาลาน้อย อึ๊บ ศาลาน้อยจ้ะ นี่ล่ะ สิมานั่งกินตรงนี้ล่ะ เขาเจ้าสิให้กินบ่ เพิ่นให้กินอยู่ แต่ว่าเพิ่นให้ทำความสะอาด ทำความสะอาดให้เพิ่นกินแล้วก็สิทำความสะอาด
뭐 카메라 찍으니까 뭐 보내니까.
네.
이게 고향에.
네.
우리보다 낫다.
เส้นขนมจีนกับผักเอาใส่ถุงมาจ้ะเบิ่ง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  <laughs>
맛있어요.
태국 음식 만들었어요.
예.
<laughs> เอาขนมจีนใส่ถ้วย อีกปั้นหนึ่งก่อน นี่จ้ะ น้ำยาขนมจีนปล่อยมันสิเป็นสีเหลืองๆเด้อเบิ่ง ไปใส่น้ำพริกแกงใต้จ้ะน้ำพริกแกงใต้เบิ่งเบิ่ง น้ำพริกแกงใต้บ่มีน้ำพริกลาวๆก็เลยใส่น้ำพริกแกงใต้เฮ็ด กินแบบสไตล์เจ้าของอะจ้ะบ่ได้ไป อิหยังกับสูตรมากมาย ตักใส่ตีนไก่พร้อมพุ่นน่ะ มันตีนไก่ ตีนไก่เน้นๆจ้าตีนไก่เน้นๆโอ้ยน้ำลายเหี่ย อันผักซี่กับผักหอมป้อมไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ยไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยจ้ะเบิ่งเดี๋ยวสิล้างก่อนเพราะว่า ล้างน้ำมันนั่นแล้วมันบ่สะอาดล้างน้ำฝนล้างจักรอบ ล้างก่อนก็ได้ ผักปลูกเองบ่ใส่ยา ผักจ้ะมาจะมากินเบิ่งพุ่นน่ะ สีสันหน้าตา บ่น่ารับประทานติ บ่น่ารับประทานก็แซ่บอยู่เด้อฝีมือ สีสันแบบว่ากินแบบ อันแบบว่าเฮ็ดกินแบบ ประยุกต์อะจ้ะเฮามีอิหยังเฮาก็ใส่เพราะว่าเฮามาอยู่ต่างแดนเนาะจ้ะเฮามันแบบวัตถุดิบมันก็ บ่ค่อยครบปานใดอะจ้ะมีหยังก็ใส่อันนั้น มาจ้ะมาเฮ้ยนั่งกินอยู่ผู้เดียวดีๆๆโต๊ะก็บ่มี หมวกเอาบ่ถอด แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดแบบสไตล์เจ้าของ กินไปนำก็ชมบรรยากาศอั่น รอบๆไปนำ มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศ รสชาติใส่น้ำพริกแกงใต้แล้วมันเป็นน้ำพริก น้ำพริกขั่วกลิ้ง มันเป็นน้ำพริกขั่วกลิ้งบัดนี้พี่สาวปอยเลาฝากมาจากเมืองไทย บัดนี้ปอยบ่มีน้ำพริกแบบที่เขาเจ้าเฮ็ดขนมจีนน่ะนะ ปอยก็เลยเอาอันนี้มาใส่ มาตำใส่กับปลา ใส่กับขิง แล้วก็ใส่ปลาแดกพร้อม โอ้ย ทั้งลาวทั้งใต้ทั้งไทย ใส่ฮอดกะทิ ลาวไทย ขนมจีนว่าลาวไทย อีสานนำกันเลย ปลาแดก แล้วก็น้ำพริกขั่ว แล้วก็มีกะทิพร้อมจ้า โอ้ย เพิ่นใส่มีหยังก็ใส่นะ ปอยเป็นคนมักกินน้ำพริกแกงใต้จ้ะ น้ำพริกใต้ ปอยก็เลยซื้อมาติดตู้เย็นไว้ บัดนี้มันก็เลยได้เฮ็ดกินพอดี เพื่อกินไก่บ่ต้องหั่นเลย เอาแบบที่เขาเจ้าแบบแกะกระดูกออกแล้วอะจ้ะ กินผักก่อน อันนี้ผักเกาหลี ผักอัน สุกัด สุกัด สุกัดเกาหลีจ้ะ แซ่บ บ่เห็นหน้า เปิดหมวกขึ้นก่อน พี่น้องบ่เห็นหน้า <laughs> อีแม่บ่เห็นหน้า เปิดหมวกขึ้นก่อน ลาวอยากเห็นลูกสาวแฮง เพิ่นตื่นเพิ่นก็เที่ยงแล้ว ส่วนเพิ่นสิงอแงหาเฮ็ดแนวกินมันก็บ่ายโมงบ่าย 2แล้วล่ะ เฮ็ดเสร็จก็ออกมาพอดีบ่าย 3 ตอนนี้บ่าย 3 บ่าย 3กว่าแล้ว พอดีกินแล้วก็บ่ต้องกินข้าวแลง นอนเลย บรรยากาศดีดี ลูกศิษย์มากินแต่โดนแล้ว มันบ่กล้ามาจ้ะ คาแต่อาย แต่ว่าอายอิหยัง อยู่แต่ในบ้านนั่นน่ะ บ่กล้าออกมา อาย ผัก กินหลายๆ ขอเบิ่งอยู่ก่อน ใจหรอ อ๋อ จะบอกว่าอยู่ไสล่ะว่าซั่นหาน้ำขนมจีนนี่เพิ่นเสี่ยงไว้นี่น้ำขนมจีนนะ <laughs> เพิ่นหาบ่พ้อเพิ่นไปหาในถุง เพิ่นไปหาในกระสอบเพิ่นหาบ่พ้อ เพิ่นว่าขนมจีนน้ำขนมจีนบ่พ้อ เอาใส่กลับบ้าน น้ำขนมจีน เพิ่นเอาวางไว้เพิ่นหาบ่พ้อเพิ่นไปหาในกระสอบ แต่อยากหัว เผ็ดจ้า บ่ได้ใส่พริกเพิ่มได้ใส่น้ำพริกแกงใต้แล้วก็ พอเลย เอาใส่หมดเลย กินหมด พวกอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่พวกอัน พ่อลุงแม่ป้าเพิ่นมาเล่นอิหยังก็คือใบตองนี่แหม คือใบตองบ้านเฮานี่ล่ะแต่บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยังข้อยก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นอิหยังแต่ว่าไปเบิ่งแล้วมันก็ คือก็บ่คือนะจ้ะ เบิ่งดู เบิ้นถ้วยสองจ้ะเบิ้นถ้วยสอง <laughs> เบิ้นถ้วยสองก็ยังหลายอยู่ เบิ้นถ้วยนี้เต็มถ้วยเลยจ้ะเบิ้นถ้วยนี้ โอ้ยบ่ได้กินโดนแล้วสิบอกว่าปอบ่ได้กินขนมจีนมาโดนเติบแล้ว แบบเอาจะเป็นปีก็ว่าทั่วไป ว่าเป็นปีเลยเพราะว่าปออยู่ผู้เดียวเนาะสิกินแต่ละเทื่อนี่ก็ ว่าซะไปมันบ่แซ่บอะจ้ะก็คือกินผู้เดียวแล้วมันก็เฮ็ดอิเฮ็ดขึ้นมามันก็บ่แซ่บเพราะว่าปอก็เป็นคนบ่ได้สันทัดเรื่องเฮ็ดแนวกินอยู่แล้วจั่งซี้นะ มากินต่อ มือก็ทั้งเช็ดโต๊ะทั้งเช็ดอันนี้ ทั้งเช็ดอันนี้ ทั้งเช็ดอีกรอบ ว้าวว้าวว้าว <laughs> ยั่วอีแม่อยู่บ้าน <laughs> ยั่วอีแม่อยู่บ้านแล้วคิดฮอดลูกสาวแรง แม่เลาคิดฮอดลูกสาวแรง นกพวกนกสามตัว แซ่บจ้า กินผู้เดียวสิบอกว่ากินอยู่บ้านในห้องเนาะ ก็บ่แซ่บจังซี่เนี่ยวะ เข้ามาเป็นนก เข้ามาพี่ เข้ามาพี่นก เข้ามาพี่ เข้ามาในกล่อง มา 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 เข้ามาในกล่องพี่ มากินพี่มา โอ้ย อิ่มแต่ฟิน ฟินในการกิน หมดลังหยดสุดท้าย เมียน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งความเครื่องหลาย พุ้นน่ะ ยา พุ้นน่ะ ยังแซ่บเลยพี่น้อง เข้ากินมะขามนั่นแหละมั้ง โอ้ย อะไรเนี่ย คือเฮากินมะขามอ่อนเลย ฮอดกับบ่ล้าง เก็บมาจากต้นฮอดกับบ่ล้าง กุ้งบักหลาย ไปใส่กุ้งไปเฮ็ดเอง กุ้งเน้นๆ นะจ๊ะ ลูกนะ ไว้ทำมื้อหน้าเฮามานั่งกินอีก <laughs> เซ็ตไว้ให้เจ้าของนี่ล่ะ มื้อนี้ก็แค่นี้แหละเนาะ อันมื้อหน้าก็มาเบิ่งใหม่ว่า <laughs> สิพาไปเฮ็ดอีหยังแผลงๆ แต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย